กัน แล้วก็ทั้งหมดก็จะอยู่ในกระบวนการ
เพจอะไหล่ไบค์ช๊อปสวัสดีครับ
ออก
มาวันนี้เราจะพามาดู
แม้กระทั่งจะเป็นเรื่องอินโดนีเซีย
ดรีมครับดรีมซูเปอร์คับตัวนี้เป็นงานของสีไทเทนะครับที่เขาจะเรียก สีไทเทดรีมซูเปอร์คับ
ในเขาวงกลมมีเรือแรงงานไทยที่กลับมาบอกว่าทำงานเรืออู่บ้านของน้องปุ๋ยกลับมาพร้อมกับเพื่อน 4 คนแล้วแยก
ด้านขอบก็จะออกเป็นน้ำเงินเลยครับ
เพราะว่า
เงา
อยู่บนเรือขึ้นฝั่งไม่ได้เลยกลับบ้านดีกว่า ที่ด่านพรมแดนเบตงจังหวัดยะลาวันนี้มีแรงงานประมงมาเลเซีย ดูนะครับบอกว่า
ตัวนี้มีของเลยนะครับ ไม่ต้องสั่งทำ
และก็ต้องขอบคุณกงสุลไทยในมาเลเซียที่ช่วยประสานงานจนทำให้ได้กลับ
มีพร้อมส่งเลยเพราะว่าเราสั่งมาค่อนข้างเยอะอยู่
คนเดินทางที่กลับมาจากต่างประเทศผ่านจุดผ่านแดนทั่วประเทศ 23 จุด ลงทะเบียนเดินทางกลับในช่วง 18-30 เมษายนเนี่ยก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับว่า
จำนวนชิ้นครับได้ตามรูปเลยนะครับ
กลุ่มที่มาจากมาเลเซีย 5 จุดผ่านแดนที่ภาคใต้
ได้ครบ
2,548 คน แล้วก็จากประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ
ประมาณนี้ครับโอเคขอบคุณมากๆครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ
ผ่านด่านชายแดนทั่วประเทศ
สวัสดีครับ
3,211 คน